ท่านผู้ชมครับการเรียนรู้พิชัยสงครามจะต้องเรียนรู้ให้แตกฉานบางคนบอกว่าเรียนไปก็ไม่ได้ใช้บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเรียนไม่ถึงขั้นก็เป็นได้ในคลิปนี้ครับ อี พี สาม ของสามก๊กยุคสุมาเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันเลยครับว่าคนที่ศึกษาตำราพิชัยสงครามเล่มเดียวกันแต่ว่าอ่านไม่ถ่องแท้สุมาอี้อ่านถ่องแท้มากครับลูกน้องสุมาอี้ตามไม่ทันทำให้คนที่เข้าใจหลักพิชัยสงครามนั้นได้เปรียบในการรบเป็นอย่างมากมายใน อี พี นี้ครับเราจะได้เห็นสมรภูมิที่สุมาอี้นั้นปะทะกับกองซุนเอียนซึ่งกงซุนเอียนเนี่ยเป็นเจ้าเมืองเลียวตังแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์แล้วนะครับเพราะว่าเขามีขันทีคอยให้บริการเขาก็ต้องบอกว่าการศึกเนี่ยจาก อี พี ที่แล้วนะฮะถ้าท่านผู้ชมถ้าผู้ฟังท่านใดยังไม่ได้รับชมรับฟังเนี่ยท่านสามารถที่จะไปรับฟังได้นะครับใน playlist สามก๊กยุคสุมาของช่องผม Migs Powintara นี้คราวที่แล้วเนี่ยถึงตอนที่สุมาอี้ทำการปักหลักล้อมเมืองในทุกทิศทุกทางเลยสุมาเอียนสู้ไม่ได้ครับก็เลยเข้าไปอยู่ในเมืองเซียงเป๋งและเมืองเซียงเป๋งเนี่ยมันก็ค่ายคูประตูหอรบนี่มันหนาแน่นครับปีนขึ้นไปนี่ยากนะไม่ต้องห่วงพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยผลักกระดงกระไดอะไรร่วงลงมานี่พรวดพรวดเลยแต่ก็ล้อมเอาไว้นะครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกำลังรบเนี่ยกำลังรบของฝ่ายกองซุนเอียนนั้นมากกว่าสุมาอี้หลายเท่าเรียกว่าหลายเท่าเลยคล้ายๆกับในสมรภูมิที่โจโฉเจอกับอ้วนเสี้ยวเทียกกุนตูนะฮะที่กัวตอแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่สุมาอี้นั้นปักหลักยันเอาไว้ต้องการที่จะปราบกองซุนเอียนจากเมืองเซียงเป๋งเนี่ยฝนมันก็ตกลงมาครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนเมื่อฝนมันตกลงมาเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะพื้นดินเนี่ยมันเป็นพื้นเลนพอมันเป็นพื้นเลนเสร็จปุ๊บเนี่ยทหารเนี่ยก็คันทั้งแมลงทั้งการแห้งแล้วเปียกเปียกแล้วแห้งอยู่ตลอดเวลามันไม่ไฮยีนนะสุขอนามัยไม่ดีทหารก็เริ่มโอดโอยแล้วครับเสบียงกลางก็เริ่มที่จะร่อยหรอนายทหารในกองทั้งหลายที่อยู่ในกองทัพของสุมาอี้นั้นก็มาขอว่าท่านสุมาอี้เราถอยแล้วค่อยกลับมาใหม่ไม่ได้หรือ ปรากฏว่าถูกประหารชีวิตกันไปเป็นเบือพอสมควรแล้วครับทำให้ทหารส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าที่จะกระดิกตัวไม่กล้าที่จะมาขอว่าให้ถอยทัพอีกทีนี้นับวันนะฮะฝนมันก็ยังตกหนักเข้ามาอีกสุมาอี้จะทำอย่างไรเนี่ยฝ่ายกองซุนเอียนก็ไม่ออกมารบปิดประตูเมืองเรียกว่าเงียบเชียบเป็นเป่าสากเลยทีเดียวแล้วครับ สุมาอี้ก็เห็นว่าเอาละคิดอะไรออกแล้วก็เลยสั่งให้ทหารนั้นโยกค่ายนะถอยค่ายออกไปประมาณยี่สิบลี้นะจากเมืองเซียงเป๋งทหารก็งงสิครับทหารฝ่ายของสุมาอี้เพราะว่าตอนแรกนั้นสุมาอี้เหมือนจะไม่ถอยนะตอนแรกเขาขอถอยขึ้นภูเขาตอนนี้ถอยมาเฉยๆนะเอาค่ายถอยออกมาประมาณยี่สิบลี้พวกทหารฝ่ายของเลียวตังเนี่ยที่อยู่ในเมืองเซียงเป๋งก็ออกมาเก็บฟืนออกมาตัดหญ้าเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าที่อยู่ในเมืองเซียงเป๋งที่ถอยกลับไปตั้งหลักตั้งมั่นนะครับปรากฏว่าทหารทั้งหลายก็เห็นนะฮะว่าเอ๊ะทำไมสุมาอี้ถอยมายี่สิบลี้แล้วปล่อยให้ทหารฝ่ายของเลียวตังนั้นออกมาเก็บฟืนออกมาตัดหญ้าเพื่อไปเลี้ยงวัวเลี้ยงม้า คนที่ถามสุมาอี้ก็คือตันกุนตันกุนนี่ก็เป็นนายทหารคนหนึ่งที่ชื่อดังพอสมควรนะครับในยุคหลังนี้ตันกุนก็เลยถามสุมาอี้ว่าท่านแม่ทัพสุมาอี้ข้าสงสัยนิดหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ท่านกรีธาทัพไปปราบเบ้งตัดตอนที่ท่านกรีธาทัพไปปราบเบ้งตัดท่านนำกองทัพเข้าตีแปดวันตัดสินใจเข้าตีแบบไม่หยุดไม่หย่อนแปดวันก็สามารถปราบเบ้งตัดได้โดยง่าย ซึ่งในครานั้นเนี่ยท่านนำกำลังทหารที่เยอะมากเนี่ยไปปราบเบ้งตัดด้วยความรวดเร็วซึ่งพิชัยสงครามก็บอกว่าถ้าศัตรูมีมากเราต้องเร่งปิดจ็อบแต่คราวนี้เนี่ยท่านมีกำลังทหารน้อยกว่าในสมัยนั้นมากเลยทำไมท่านถึงปล่อยให้เวลามันล่วงเลยผ่านไปไม่เร่งตีเมืองโดยพลันแล้วทำให้ทหารเนี่ยจะต้องมาทนทุกข์ทรมานด้วยฝนที่มันตกลงมาซ่าใหญ่หนำซ้ำทหารฝ่ายโจรเนี่ยนะฮะก็คือฝ่ายของกองซุนเอียนเนี่ยท่านก็ยังปล่อยให้เขามาเก็บหญ้าเก็บฟืนเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าข้าไม่เข้าใจจริงๆท่านสุมาอี้ว่าท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรสุมาอี้จึงได้บอกไปยังตันกุนว่าท่านตันกุนข้าแปลกใจที่ท่านมาถามแบบนี้ท่านมาถามแบบนี้เนี่ยมีความหมายว่าท่านอ่านตำราพิชัยสงครามไม่แตกฉานท่านอาจจะรู้ตำราแต่ไม่ลึกพอเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าจะอธิบายให้ท่านได้ฟังว่าเพราะอะไร คราวที่แล้วเนี่ยฝ่ายเบ้งตัดนั้นแม้ว่าจะมีทหารน้อยแต่ฝ่ายเบ้งตัดนั้นมีเสบียงเยอะฝ่ายเรานั้นมีจำนวนเยอะแต่มีเสบียงน้อย เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปราบเขาโดยพลันเพราะเรามีเสบียงน้อยแต่ทหารเราเยอะเพราะฉะนั้นเสบียงก็จะไม่พอเลี้ยงทหารในระยะยาวยังไงเล่า แต่มาบัดนี้เรามีทหารน้อยแต่เสบียงนั้นสามารถส่งได้ดีมีมากในขณะที่ฝ่ายศัตรูนั้นมีทหารมากแต่เสบียงมีน้อยนี่แหละคือจุดตายของเขาถ้าเราทำการรบแบบหน่วงเวลาสุดท้ายทหารฝ่ายศัตรูนั้นก็จะอดอาหารอดตายและเกิดการจลาจลในกองทัพยังไงเล่า ตันกุนก็บอกว่าท่านสุมาอี้ท่านช่างปราดเปรื่องนัก สุมาอี้บอกไม่ใช่เพียงแค่นั้นเดี๋ยวเราจะรอรอให้มันหิวโหยแล้วมันก็จะลักลอบออกมานอกเมืองมันก็จะหนีออกมาและเมื่อนั้นก็เป็นเวลาที่เราจะทำการปราบมันให้สิ้นซาก ตันกุนได้ฟังแล้วก็สำทับก็ยิ่งยกย่องชื่นชมในตัวของสุมาอี้หนักเข้าไปอีกครับ หลังจากนั้นครับสุมาอี้ก็ไม่รอช้าทำการร่างหนังสือเพื่อส่งหนังสือนั้นกลับไปที่ลกเอียงนะฮะพระนครลกเอียงของวีก๊กเพื่อกราบทูลขอให้จักรพรรดิโจยอยได้กรุณาส่งเสบียงมาที่แนวหน้าโดยพลันเพื่อให้ทหารนั้นบรรเทาอาการหิวโหยและมีความได้เปรียบในเชิงของการส่งกำลังบำรุงมีความได้เปรียบในเชิงของเสบียงกลางมากกว่าฝ่ายของกงซุนเอียน ปรากฏว่าเมื่อหนังสือมาถึงนั้นไม่ใช่เพียงแค่พระเจ้าโจยอยแต่เพียงเท่านั้นที่ได้รับรู้รับทราบในเรื่องนี้ปรากฏว่านายทหารขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ทั้งหลายต่างก็รู้เรื่องนี้เฉกเช่นเดียวกันเพราะว่าพระองค์ก็คงจะนำมาปรึกษาหารือกันในที่ว่าราชการอาจจะเป็นวาระเพื่อทราบอะไรประมาณนี้แต่พวกขุนนางบอกขอเป็นเพื่อพิจารณาไม่ได้หรือแค่เพื่อทราบทราบอย่างเดียวไม่ได้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ขุนนางหลายคนครับท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับว่ามันมีทั้งขุนนางที่เป็นตระกูลโจ ก็คือเป็นเชื้อพระวงศ์มีขุนนางที่เป็นฝ่ายสุมาอี้แล้วก็เป็นขุนนางที่เป็นฝ่ายเป็นกลางหรือแม้กระทั่งบางคนที่ไม่ได้เป็นทั้งฝ่ายสุมาอี้แล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งเชื้อพระวงศ์นี่ก็มีความอิจฉาริษยาต่อสุมาอี้เป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นก็เลยมีการกราบทูลไปยังจักรพรรดิโจยอยว่าฝ่าบาท เราไม่ควรส่งเสบียงไปให้สุมาอี้หากแต่ว่าเราควรเรียกให้สุมาอี้นั้นกลับมาได้แล้ว เพราะข้าพเจ้าได้รับทราบข่าวจากแนวหน้าว่าทหารทั้งหลายนั้นได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจฝนก็ตกลงมาดินเลนก็เต็มไปหมดมีอาการคันคะเยอเจ็บไข้ได้ป่วยแถมสุมาอี้นั้นก็ปักหลักตั้งมั่นไม่ยอมทำอะไรสักอย่างเลยข้าพเจ้าคิดว่าควรให้สุมาอี้นั้นนำกำลังทหารกลับคืนสู่พระนครลกเอียงโดยพลัน พระเจ้าโจยอยนั้นทรงมีความเชื่อมั่นในความสามารถของสุมาอี้ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าสุมาอี้นั้นจะสามารถที่จะปราบกงซุนเอียนได้เป็นแน่แท้และแม้ว่าใครจะทัดทานสักเพียงใดพระองค์เองก็ใจแข็งครับก็ต้องบอกว่าพระองค์นั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเชื่อมั่นในความคิดสูงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของสุมาอี้สูงก็เลยบอกว่าเห็นควรว่าจะให้สุมาอี้รบต่อและให้จัดเสบียงตามที่ท่านสุมาอี้นั้นได้ร้องขอมาเถิดข้าเชื่อว่าสุมาอี้จะสามารถปราบกงซุนเอียนได้ในไม่ช้านี้ หลังจากนั้นพระองค์ก็มีรับสั่งนะครับให้ทหารนั้นได้นำเสบียงกลางเสบียงอาหารต่างๆไปมอบให้กับสุมาอี้ที่แนวหน้าตามที่สุมาอี้นั้นต้องการ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไม่นานแล้วครับท้องฟ้านั้นแจ่มใสเป็นอย่างมากในค่ำคืนของคืนนั้นสุมาอี้เดินออกมาที่หน้าค่ายมองไปที่ฟากฟ้าหน้าผากาศเห็นดาวดวงหนึ่งนั้นมีรัศมีที่แผ่กว้างสว่างวาบแล้วตกลงที่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเซียงเป๋งและไม่ใช่แค่สุมาอี้นะครับที่เห็นว่ามีดาวตกวาบไปแสงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเซียงเป๋งแต่เพียงเท่านั้นเมืองเซียงเป๋งคือเมืองที่กงซุนเอียนนั้นปักหลักนะครับนำกำลังทหารอยู่ในนั้น สุมาอี้นั้นเห็นทหารนั้นตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตกใจอะไรก็ปะปนกันไปนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสุมาอี้ก็บอกกับทหารว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ตกอกตกใจไปเลยนี่เป็นนิมิตอันดีที่หลังจากนี้ไม่เกินห้าวันกงซุนเอียนนั้นจะต้องถูกปราบถูกสังหารอยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเซียงเป๋งนั่นเอง แหมท่านผู้ชมทุกฟังครับถ้าเราพูดกันถึงผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามีใครเชื่อเรื่องนี้หรือไม่แต่ว่าโอเคละในวรรณกรรมก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้ก็คงจะบรรยายสาธยายว่าสุมาอี้นั้นเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถในการที่จะอ่านดวงดาวนะฮะมีตำราเหล่านี้อยู่ด้วยพอสมควรแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าบรรดากุนซือทั้งหลายในยุคสามก๊กนั้นมีความรู้มีความสามารถในการอ่านดวงดาวก็คือรู้ฟ้ารู้ดินทำให้กุนซือเหล่านี้มีข้อได้เปรียบนะครับมากกว่าบุคคลทั่วๆไปนะฮะในยุคสามก๊กหรือในยุคฮั่นเลยทีเดียว เมื่อบรรดาทหารของฝ่ายวีก๊กได้ทราบดังนั้นแล้วก็มีความยินดีปรีดามันยิ่งนักเพราะว่าตนเองนั้นก็อยากจะกลับบ้านนะครับสุมาอี้ได้ให้กำลังใจและได้พูดความจริงนะฮะในสิ่งที่ว่าจังหวะ timing เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทหารฝ่ายของสุมาอี้ได้รับคำสั่งจากสุมาอี้ให้ปิดล้อมกำแพงเมืองทั้งหมดและให้ดำเนินการรบแบบเต็มรูปแบบมีทั้งการขุดอุโมงค์มีทั้งการนำดินไปถมเป็นเนินและให้นำบันไดไปพาดที่กำแพงพร้อมมีการเหนี่ยวเกาทันใส่เข้าไปไม่ยั้งในเมืองเซียงเป๋งนั่นทำให้ทหารฝ่ายของเลียวตังเกิดอาการตื่นตระหนกตกใจเป็นมากมายลูกเกาทันปลิวว่อนดั่งตั๊กแตนทหารฝ่ายเลียวตังโดดกันเหยงเหยงเหยง ประกอบกับในขณะนั้นเสบียงกลางในเมืองเซียงเป๋งนั้นไม่พอถามว่าเยอะไหมครับเสบียงก็ต้องบอกว่าเยอะแต่มันก็คงจะไม่เพียงพอต่อกำลังทหารจำนวนมากมายมหาศาลของเลียวตังที่อยู่ในเมืองเซียงเป๋งและเมื่อกองทัพต้องเดินด้วยท้องก็เลยทำให้ทหารฝ่ายของเลียวตังเกิดอาการอลหม่านมีการก่อวอร์ดขึ้นมากมายมีความจำเป็นต้องจัดการม้าจัดการวัวเอามาเป็นอาหารนั่นทำให้เสียทรัพยากรทางการรบไปมากพอสมควรและไม่เพียงเท่านั้นชาวบ้านที่ไม่ใช่ทหารนั้นก็เกิดความระส่ำระสายมีความโกรธแค้นต่อกองซุนเอียนว่าเป็นผู้ปกครองประสาอะไรไม่สามารถทำให้ประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุขไม่สามารถทำให้ประชาชนนั้นมีกินและจะต้องอดอยากในสภาวะสงครามเช่นนี้อยากกันนั้นเลยความคิดอันตรายก็ผุดขึ้นในใจของบรรดาชาวบ้านของบรรดาขุนพลและนายทหารทั้งหลายว่าอยากจะตัดศีรษะของกองซุนเอียนไปกำนันเป็นของให้กับสุมาอี้ ทหารฝ่ายของเลียวตังต้องการที่จะสวามิภักดิ์ต่อสุมาอี้เป็นอย่างมากมายแต่สิ่งนั้นก็ไม่พ้นหูพ้นตาพ้นความคิดของกองซุนเอียนไปได้กองซุนเอียนจึงปรึกษานายทหารคนสนิทว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นสุดทางของพวกกองซุนเอียนแล้วไปไหนไม่รอดแล้วกองซุนเอียนจึงได้วางแผนกับลูกน้องและได้สั่งการให้อองเป๋งกับลิวฮูไปทำการเจรจาเพื่อขอยอมพ่ายแพ้ต่อฝ่ายของสุมาอี้เอาง่ายๆก็คือว่ายอมที่จะสวามิภักดิ์ศิโรราบต่อสุมาอี้แล้วด้วยความรักต่อเจ้านายของตัวเองนะฮะอองเป๋งกับลิวฮูก็รีบเดินทางออกไปที่นอกเมืองเซียงเป๋งฝ่าทหารบอกขอเข้าพบท่านสุมาอี้เป็นทูตมาเจรจาเพื่อขอสงบศึกทหารจึงให้อองเป๋งกับลิวฮูเข้าพบสุมาอี้แต่ก็คงจะมีทหารที่เป็นองครักษ์จำนวนมากพอสมควรนะครับที่คอยปกปักรักษาสุมาอี้อยู่ด้วยสุมาอี้ก็ถามว่าพวกเจ้ามาทำไมกันนายทหารเลียวต่างทั้งสองนั้นก็เลยบอกกับสุมาอี้ว่านายของข้ากองซุนเอียนต้องการเจรจาสงบศึกอยากจะขอให้ท่านสุมาอี้นั้นช่วยถอยทัพไปสักยี่สิบลี้ก่อนเถิดให้ชาวบ้านและทหารนั้นหายใจหายคอคล่องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านกองซุนเอียน กับขุนนางฝ่ายเลียวตังนั้นจะออกมายอมสวามิภักดิ์ต่อท่านสุมาอี้นี่คือสิ่งที่ท่านกงซุนเอียนฝากมาถึงท่านสุมาอี้สุมาอี้นั้นในใจไม่ได้มีใจที่อยากจะให้กงซุนเอียนนั้นยอมแพ้ยอมศิโรราบเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ว่ากงซุนเอียนจะสามารถปกปักรักษาเมืองเลียวตังต่อไปได้แต่สุมาอี้นั้นต้องการที่จะสังหารกงซุนเอียนให้สิ้นซากไปสุมาอี้จึงแซงทำเป็นโกรธและตวาดกลับไปยังทูตทั้งสองของเลียวตังว่ากงซุนเอียนบังอาจนี่ยังมีความยโสโอหังจองหองจมไม่ลงไม่มาพบข้าด้วยตัวเองได้อย่างไรให้นายทหารทั้งสองมาพบแบบนี้ดูเป็นการหยามเกียรติไปหน่อยไม่ใช่หรืออย่ากันนั้นเลยสุมาอี้แสดงอาการโมโหโกรธาอย่างถึงที่สุดจึงสั่งให้บูซูหรือเพชฌฆาตนำตัวทูตทั้งสองไปประหารชีวิตต่อหน้าทุกคน เมื่อทูตทั้งสองนั้นถูกประหารชีวิตไปแล้วสุมาอี้ก็ให้นำศีรษะของทูตทั้งสองฝากคนที่เป็นม้าใช้หรือคนที่เป็นคนรับใช้ติดตามมาด้วยนี่เอาไปส่งต่อให้กงซุนเอียนให้เห็นว่านี่คือคำตอบของการพูดคุยเจรจาเรื่องการสวามิภักดิ์ หลังจากนั้นคนรับใช้นะฮะของกองซุนเอียนก็ได้นำศีรษะของนายทหารทั้งสองกลับไปส่งต่อให้กับกองซุนเอียนโดยชี้แจงแถลงไขเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับที่กองซุนเอียนนั้นจะต้องทราบนะครับโอ้โหตกใจฮะกองซุนเอียนไม่รู้จะทำอย่างไร หันซ้ายหันขวาไม่มีใครละก็ปรากฏว่ามีแต่ขันทีนะอยู่ท่านหนึ่งนะครับขันทีท่านนี้มีชื่อว่าโอยเอียนเป็นขันทีชั้นผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดเพราะว่ากองซุนเอียนนั้นตั้งตัวเป็นกษัตริย์แล้วกองซุนเอียนก็บอกว่าให้โอยเอียนนั้นออกไปพบกับสุมาอี้อีกครั้งโดยมีถ้อยคำว่าขอให้สุมาอี้นั้นรอสักนิดหนึ่งนะ แล้วจะส่งตัวกองซุนสิวซึ่งเป็นบุตรของกองซุนเอียนนั้นมาเป็นตัวประกันเอาไว้ให้รู้ว่ายังไงก็ยอมแพ้แน่ปรากฏว่าเมื่อโอยเอียนขันทีครับเดินทางออกไปพบสุมาอี้ที่ค่ายนะฮะสุมาอี้ก็กำลังทำงงทำงานประชงประชุมอะไรกันอยู่นะครับตามวงรอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีทหารเต็มไปหมดเลยนะฮะโอยเอียนขันทีก็กลัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโอยเอียนขันทีคลานเข่าไปครับคลานเข่าไปหาสุมาอี้แล้วบอกว่าท่านแม่ทัพโปรดระงับความโกรธเอาไว้ก่อนคืออย่างนี้นะท่าน กองซุนเอียนนั้นฝ่าบาทได้ฝากเอาไว้อุ้ยไม่ใช่ฝ่าบาทกองซุนเอียนพูดผิดพูดถูกเลยแล้วครับสำหรับตัวของขันทีนะครับขันทีก็บอกว่ากองซุนเอียนในวันพรุ่งนี้จะส่งตัวกองซุนสิวซึ่งเป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยมาไว้กับท่านให้เป็นตัวประกันเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานเมื่อเคลียร์จัดการเรื่องราวอะไรต่างๆเรียบร้อยท่านกองซุนเอียนก็จะมัดตัวเองมามอบตัวยอมสวามิภักดิ์ต่อท่านสุมาอี้และอุยก๊ก สุมาอี้จึงได้บอกไปยัง ขันที โอยเอียนว่านายของเจ้านั้นไม่ได้รู้หลักการสงครามพี่ชัยสงครามอะไรเลยขันทีโอเอียนจึงถามว่าท่านหมายความว่าอย่างไรท่านสุมาอี้สุมาอี้บอกว่าในหลักการสงครามนั้นมีอยู่ห้าข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งถ้าสู้ได้ให้สู้เต็มที่ข้อที่สองถ้าสู้ไม่ได้ก็ให้ตั้งมั่นตั้งรับข้อที่สามถ้าตั้งรับไม่ไหวก็ให้ถอยทัพ ข้อที่สี่ถ้าถอยหนีแล้วยังถอยไม่พ้นก็ให้อ่อนน้อมยินยอมศิโรราบข้อที่ห้าถ้าอ่อนน้อมยอมศิโรราบแล้วไม่ได้ก็ยอมลาโลกไปซะแล้วเหตุไฉนกันเล่านายของเจ้ากงซุนเอียนนั้นถึงได้ใช้วิธีการส่งบุตรมาเป็นตัวประกันแบบนี้ไม่รู้จะสรรหาคำพูดใดที่จะมาต่อว่าต่อขานนายของเจ้า อย่ากันนั้นเลยเจ้าขันทีเอ๋ยจงกลับไปเสียไปบอกกับนายของเจ้ากงซุนเอียนว่าข้าไม่รับข้าไม่ฟังข้าไม่สน โอเอียนครับโดนอย่างนั้นล่ะครับรีบกลับก่อนละครับกลัวสุมาอี้เปลี่ยนใจจะมาทำร้ายตัวเองโหดครวญกลัวเป็นอย่างมากหัวหดเลยทีเดียวครับแล้วโอเอียนก็รีบกลับไปรายงานให้กงซุนเอียนกษัตริย์ปลอมๆนะครับได้ทราบกงซุนเอียนนั้นตกใจเป็นมากมายครับจึงได้เรียกให้กงซุนสิวซึ่งก็คือลูกชายนะครับที่จะจะส่งไปเป็นตัวประกันแล้วครับโอ้โหไม่รู้เป็นพ่อภาษาอะไรแล้วครับกงซุนเอียนเรียกกงซุนสิวบอกว่าลูกเอ๋ยลูกคืนนี้ตีสองเตรียมทหารเอาไว้ หนึ่งพัน นายเราจะหนีออกไปทางด้านประตูฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ ว่าแล้วเมื่อได้เวลาแล้วครับกงซุนเอียนก็พาทหาร หนึ่งพัน พร้อมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหรือไม่ไม่รู้แล้วครับจะเอาเป็นเป็นตัวประกันซะแล้วแต่ก็พาลูกชายคนนี้ออกไปด้วยแล้วครับก็คือกงซุนสิวออกไปทางประตูทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนแรกก็ดีใจแล้วครับค่อยๆย่องค่อยๆย่องกันไปแล้วครับไม่มีใครแหมมันเริ่มจะใจชื้นขึ้นเรื่อยๆครับเคลื่อนพลมาประมาณสิบลี้ฮะก็ได้ยินเสียงลั่นกลองรบลือลั่นสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งภูผาทหารกองหนึ่งครับบุกลงมาไม่ใช่ใครอื่นแล้วครับขนาบซ้ายด้วยสุมาสูขนาบขวาด้วยสุมาเจียวประจันหน้านั่นคือสุมาอี้ครับ ปรากฏว่าตกใจหมดเลยครับก็ตกกระจายนะฮะกงซุนเอียนครับบอกพวกเราหนีแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหสุมาสูสุมาเจียวตะโกนแล้วครับตะโกนแล้วครับบอกกงซุนเอียนจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอกเราล้อมไว้หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับกงซุนเอียนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับควบม้าช้าแล้วครับจะพยายามหาทางหนีเอาตัวรอดหันซ้ายหันขวามันเต็มไปหมดเลยทีเดียวแล้วครับสุดท้ายครับก็ถูกปิดล้อมครับหนีออกไปไม่ได้ครับโอ้โหทำยังไงล่ะครับกงซุนเอียนกับกงซุนสิวนะครับลูกชายครับลงจากหลังม้าคุกเข่าครับยอมศิโรราบแล้วครับยอมแล้วครับไปไหนไม่พ้นแล้วครับมาสุมาอี้ครับโชว์เหนือแล้วครับหันไปหาลูกน้องบอกจำได้ไหมเนี่ยคืนก่อนนู้นบอกว่าดาวมันตกเห็นไหมดาวมันตกบริเวณเมืองตรงนั้นน่ะฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นอย่างที่เราได้กล่าวเอาไว้เราได้ตัวมันแล้วจับเป็นได้ด้วยทหารทั้งหลายครับโอ้โหอวยสิครับจังหวะนี้ต้องอวยแล้วครับบอกท่านสุมาอี้อย่างกับเทพเจ้ารู้อนาคตด้วยท่านสุมาอี้ดังเทวดารู้อนาคตยิ่งนักสุมาอี้จึงสั่งให้ทหารนั้นนำตัวกงซุนเอียนกับกงซุนสิวบุตรชายนะครับไปประหารชีวิตจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไม่มีอิดออดแล้วครับงานนี้แหละครับมา หลังจากนั้นครับก็เคลื่อนพลเคลื่อนทัพเข้าไปที่เมืองเซียงเป๋งครับ บรรดาประชาชนนะครับของเมืองเซียงเป๋งก็ต้อนรับอย่างดิบอย่างดีแล้วอย่าทำร้ายฉันเลยแล้วก็จุดเครื่องหอมมาต้อนรับแล้วครับสุมาอี้ก็ไม่ทำร้ายยกทัพเข้าเมืองเลยทีเดียวครับยกทัพนะครับไม่ได้เข้าไปเองแล้วครับนำกองทัพทั้งหมดครับเข้าไปทีนี้ก็เต็มนะครับแน่นแล้วครับไปที่ใจกลางศูนย์กลางอำนาจแล้วครับตึกบัญชาการก็สั่งให้นำตัวครอบครัวลูกหลานนะฮะของกงซุนเอียนกับกงซุนสิวมาทั้งหมดแล้วสั่งประหารชีวิตทั้งหมดครับโอ้โหโหดจริงๆครับเรียกว่าถอนรากถอนโคนแล้วครับประมาณเจ็ดสิบกว่าชีวิตหลังจากนั้นก็บอกว่าประชาชนเอ๋ยทั้งหลายในเมืองเซียงเป๋งไม่ต้องกลัวอีกต่อไปจากนี้ทหารจะปกป้องคุ้มภัยพวกเราเอง หลังจากนั้นครับก็วางตัวคนแล้วครับสุมาอี้ก็วางตัวคนให้ทำตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะฮะให้เรียบร้อยแล้วตนเองก็นำกองทัพกลับพระนครโลกเอียงแล้วครับแหมแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเรื่องราวมันเหมือนจะดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์สำคัญกำลังจะเกิดที่เมืองลกเอียงเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรเรื่องราวจะมีความเข้มข้นจะมีการพลิกผันมากน้อยหรือไม่อย่างไรโปรดติดตาม อี พี ต่อไปด้วยกับสามก๊กยุคสุมากับผมอาจารย์มิกซ์ดรณัฐกฤตเปาอินสำหรับในวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ